สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เดอะทราเดฟ ดอท คอม นะครับผมสำหรับวันนี้ เดอะทราเดฟ จะมาแนะนำในส่วนของทิปการใช้งาน Excel นะครับผมก็คือการใส่หัวข้อ Excel ทุกหน้า และก็คือการตรึงแนวนะครับผม มีวิธีการทำอย่างไรก็ไปดูกันได้เลยนะครับผม ขั้นที่หนึ่งก็ให้ทำการเปิดไฟล์ Excel ที่ เราต้องการที่จะพิมพ์ row ทุก row row title ทุกหน้ากระดาษนะครับผม ก็เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาก่อนเลยครับ โอเค ก็จะเห็นข้อมูลในใน Excel ของเรานะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ เราลอง print preview ดูนะครับผม แบบนี้ ก็จะเห็นว่าถ้าไปหน้าสองเนี่ยไอตัว row title ที่เป็นชื่อบริษัทโทรศัพท์หรืออีเมลตัวเนี้ยมันจะไม่ไปหน้าสองนะครับผม แต่คราวนี้เราอยากจะให้ตัว row title ที่มันเป็นชื่อบริษัทโทรศัพท์ แล้วก็อีเมลเนี้ยเวลาสั่งปริ้นน่ะให้หัว row ตัวที่เป็น title เนี่ย มีทุกหน้าของ Excel นะครับผมทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ขั้นแรกให้เราไปที่แท็บตัวที่เป็น คำว่า Page Layout นะครับผม จากนั้นเราจะเห็นไอคอนที่ชื่อว่า Print Table นะครับผม ให้เราทำการกด คำว่า Print Table นะครับ โอเค พอพอกดปุ๊บมันจะปรากฏหน้าจอ ตัว pop up ขึ้นมานะครับผม ให้เราไปที่แท็บที่ชื่อว่า Sheet นะครับผม โอเค จากนั้นตัว Page Order เนี่ย เราจะบอกว่า ให้เลือก option เป็น Down ten over นะครับผม จากนั้นให้เราทำการคลิกที่ Row to Replace at Top นะครับผม พอกดปุ๊บ ให้เราทำการเลือก row ที่จะให้ปริ้นไปทุกหน้านะครับผม ผมก็กดตัวนี้ จากนั้นกดที่ตัวตัวนี้ Enter เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม เพียงเท่านี้แล้วเราทำการกด Print Preview ดูนะครับ โอเค เราเลื่อนไปดูหน้าสอง เห็นไหมครับ ตัวที่เป็น row ที่เป็น title เนี่ย มันก็จะไปแสดงทุกหน้าที่เราจะทำการสั่งปริ้นนะครับผม เท่านี้เราก็ก็ได้ตัว ตัว row title เนี่ยไปแสดงไปปริ้นทุกหน้า ของของ Excel ที่เราต้องการสั่งปริ้นแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องของการ ตึงตึงแนวนะครับผม แนวของ Excel ก็คือจะให้คอลัมน์ ที่เป็น title ข้างบนสุดเนี่ย เวลาเรา scroll เมาส์เนี่ย ให้ตัว title เนี่ยมันลงมาตลอดนะครับผมทำยังไงก็คือให้ไปที่แท็บ View นะครับ จากนั้น ให้ไปทำการเลือกที่ตัว นี่ครับ Freeze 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 Pane นะครับผม จากนั้นคลิกที่ Freeze Top Row นะครับ นะครับผม เพียงเท่านี้ก็คือเวลาเรา scroll ตัว Excel เนี่ย เลื่อนลงมาเรื่อยเนี่ยตัวคอลัมน์ title ตัวนี้มันก็จะเลื่อนตามลงมานะครับผมทำให้เราดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้เรื่องของการใส่ ใส่หัวข้อ Excel ทุกหน้านะครับ แล้วก็การตรึงแถวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามหรือกดกระดิ่ง กับ เดอะทาราเดฟ ดอท คอม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ